สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการครูสอนครูรายการที่จะมาส่งต่อทักษะการจัดการเรียนรู้จากครูถึงครูแบบจัดเต็มค่ะ วันนี้อยู่กับดาวอีกเช่นเคยนะคะ และคุณครูผู้ให้ความรู้ของเราค่ะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาดูกันว่าบอร์ดเกมของเรานั้นสามารถต่อยอดในวงกว้างได้อย่างไรบ้าง หลาย ๆ ครั้งอะค่ะ เวลาที่เราจะเริ่มอะไรสิ่งใหม่ ๆ คุณครูหลาย ๆ ท่านจะเหมือนตกม้าตายตรงเครื่องมือวัด เพราะเรารู้สึกว่ามันจะต้องแบ่งเป็นสกอร์ต่างๆ แต่มันจะไม่อยากมานั่งคิดรายละเอียดยิบย่อยตรงนี้เลย แล้วก็แพ้กันไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะถามว่าในส่วนของครูฟรองก์แล้วก็ครูติมอะค่ะ เครื่องมือวัดผลตรงนี้อะค่ะ เราสู้จนถึงที่สุดจนสามารถเป็นที่ประจักษ์ให้ใครๆสามารถหยิบยืมไปหรือเห็นได้ชัดบ้างไหมคะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศของโรงเรียนอนุบาลทับพ้อนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 4 บอร์ดนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับลงท้ายด้วย A T E T A N I N นะคะ เราได้แรงบันดาลใจจากเกมเศรษฐีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นภาษาจีนนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ เราเน้นในการบวกลบ แล้วก็ให้เด็กๆได้พูดเกี่ยวกับคำตอบเป็นภาษาจีนนะคะ เน้นแค่เรื่องการพูดตัวเลขภาษาจีนค่ะ แล้วก็ปรับมานะคะ เป็นตัวเลขจีนให้มัน advance ขึ้นนะคะ เป็นตัวเลขภาษาจีนจริงๆ แล้วให้เด็กๆที่จับการ์ดได้ขึ้นมาอ่านตัวเลขภาษาจีนให้ออกให้ได้นะคะ กลไกเกมนะคะ ทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนการจะใช้งานบอร์ดเกม คุณครูจะทำการ pre-test post-test ก่อนนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราจะเล่นเกมนั้นๆนะคะ เด็กๆกลุ่มไหน เราจะแยกเด็กเก่งกลุ่มกลางและกลุ่มอ่อนก่อนนะคะ เพื่อจะดูว่าเราจะคะเด็กแต่ละกลุ่มไปในทุกกระดานบอร์ดเกมนะคะ ส่วนการปรับเนื้อหานะคะ ก่อนที่เราจะทำการวัดผลประเมินผลหรือการเขียนแผนนะคะ เราต้องดูก่อนว่าเราทำเกมเกมหนึ่งขึ้นมา เราจะปรับเนื้อหาตรงไหนกับตัวชี้วัดไหนบ้าง แล้วก็มีเนื้อหาอะไรที่เราจะมาทำในเกมนะคะ อย่างเช่นเกมภาษาจีนนี้นะคะ ที่เป็นการบวกลบตัวเลขนะคะ ก็จะมีตัวชี้วัดในเรื่องการเขียนเด็กๆ เมื่อจบเกม เด็กๆก็ต้องบวกลบการ์ดที่ตัวเองถืออยู่อะค่ะ จะต้องมาเขียนคำตอบเป็นภาษาจีนลงในสมุดจดคำศัพท์นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็มาอ่านกับคุณครูเป็นรายบุคคลนะคะ ส่วนการอ่านก็คือการพูดตัวเลขภาษาจีนจากในการ์ดของเราเองนะคะ เมื่อจบเกมแล้วเด็กๆต้องรู้ว่าในการ์ดของเรานี้มีคำตอบตัวเลขอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจกรรมอยู่ในการ์ดคือเรื่องร้านค้านะคะ เด็กๆสามารถบอกราคาสินค้าเป็นภาษาจีนในช่อง How much นะคะ ในกระดานเป็นภาษาจีนในระยะเวลาที่กำหนดก็คือ 10 วินาทีนะคะ เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ในการบอกราคาสินค้านะคะ เผื่อเจอนักท่องเที่ยวอาจจะมาช่วยแม่ค้าบอกราคาได้นะคะ การบูรณาการวิชาอื่นๆก็คืออย่างเป็นกระดานนี้ก็คือจะเป็นการบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ในการบวกลบเลขค่ะ ช่วงเวลาการเล่นก็คือ 30 นาทีนะคะ แต่ว่าในระยะ เวลาจริงๆแล้วการลงพื้นที่จริงอาจจะมีปรับเปลี่ยนเวลาอาจจะเร็วขึ้นหรือช้าลงนะคะตามสถานการณ์ในห้องเรียนนะคะเกมมีความคิดสร้างสรรค์นะคะก็คือนำคณิตศาสตร์มาบูรณาการกับภาษาจีนนะคะให้นักเรียนเกิดการกระตุ้นและสนุกไปกับเกมไม่ว่าจะเป็นโจทย์บวกลบหรือการพูดคำตอบเป็นภาษาจีนนะคะแล้วก็อย่างที่เอ่ยไปก็คือการบอกราคาสินค้านะคะสร้างความตื่นเต้นว่าเราจับได้ราคาเท่าไหร่แล้วเราต้องรีบพูดออกมาให้ไวตามกำหนดเวลานะคะส่วนการปฏิสัมพันธ์กับคนในเกมก็คือครูนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าเราจะทำการ pre-test post-test ก่อนนะคะเด็กกลุ่มเก่งจะกระจายไปอยู่ทุกกลุ่มและเพื่อช่วยเหลือเด็กกลุ่มกลางและกลุ่มอ่อนในการตรวจคำตอบและก็ช่วยเหลือกันในระหว่างเล่นบอร์ดเกมนะคะแล้วทุกๆครั้งที่มีการเล่นบอร์ดเกมคุณครูจะคะให้นักเรียนไม่ซ้ำกับกลุ่มเดิมจากที่เคยเล่นเพื่อสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์กับเพื่อนๆในห้องให้ครบทุกคนนะคะค่ะด้านตัวชี้วัดนะคะก็คือด้านความรู้นะคะเด็กๆสามารถบอกตัวเลขภาษาจีนได้อย่างถูกต้องอันนี้คือเป็นสิ่งที่เน้นย้ำตลอดในการคิดจะทำบอร์ดเกมนี้ขึ้นมาคือเด็กๆสามารถบอกตัวเลขได้อย่างแน่นอนค่ะส่วนเรื่อง process นะคะเด็กๆเกิดการพูดและการสื่อสารผ่านการใช้งานบอร์ดเกมได้นะคะเจตคติก็คือเด็กๆมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ
ในส่วนของครูฟ้องนะคะครูดาวแล้วก็คุณครูท่านอื่นๆนะคะกระดานของครูฟ้องนะคะจะเป็นในเรื่องของพิชิตใจพิชิตคำนะคะในรายวิชาภาษาไทยโดยในรายวิชาภาษาไทยนะคะจะทำในรูปแบบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ในเรื่องของคำศัพท์ภาษาไทยค่ะต่อมานะคะนี่เป็นรูปแบบของกระดานค่ะอย่างทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นในเรื่องของสมุดไว้จดคำศัพท์ของนักเรียนนะคะตัวนี้ครูฟ้องจะใช้ในเรื่องของการวัดประเมินผลในการเล่นบอร์ดเกมเสร็จแล้วด้วยนะคะโดยที่แต่ละครั้งค่ะเมื่อนักเรียนเขาเล่นบอร์ดเกมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีการจดคำศัพท์ไว้ในสมุดของเขานะคะโดยการวัดเนี่ยวัดจากอะไรวัดจากการอ่านค่ะต้องดูก่อนว่าเขาเล่นบอร์ดเกมเขาได้บัตรคำของเขาไปเนี่ยเขาเขียนจดลงไปตามปกติแต่ในการวัดเนี่ยเขาอ่านรอบแรกในการเล่นบอร์ดเกมครั้งแรกเนี่ยเขาอ่านได้เท่าไหร่ครั้งต่อไปในบัตรคำของเขาเนี่ยค่ะเขาสามารถจะอ่านได้เพิ่มมากกว่าไหมคำเก่าที่เขาจดลงไปเนี่ยค่ะรอบแรกเขาอาจจะอ่านไม่ได้รอบสองเขาอ่านได้ไหมรอบสามเขาอ่านได้ไหมนะคะเราจะวัดในตรงนี้และในแต่ละครั้งค่ะเขาจะมีการเพิ่มคำศัพท์ทีละ5คำ10คำลงไปในสมุดของเขาเราก็จะวัดว่าเขาสามารถเขียนถูกไหมอ่านถูกไหมเขียนได้เท่าไหร่อ่านได้เท่าไหร่ในเรื่องของการวัดในตรงนี้นะคะต่อมานะคะครูฟ้องเป็นสายที่จะต้องเพิ่มนะคะความตื่นเต้นเป็นคนชอบความตื่นเต้นเราก็จะเพิ่มความตื่นเต้นให้นักเรียนเนี่ยเราเป็นสายอุปกรณ์อยู่แล้วเราก็เพิ่มอุปกรณ์ชิ้นนั้นให้เขานะคะอย่างแรกเลยที่ครูฟ้องเพิ่มมานะคะจะเป็นในเรื่องของวัดดวงวัดใจนะคะวัดดวงวัดใจอันนี้คือเมื่อเขาตกในช่องวัดดวงวัดใจเนี่ยค่ะเขาก็จะจับการ์ดอันนี้นะคะการ์ดทรงกลมอันนี้เขาก็จะเขียนว่าจับฉลากได้เงิน5บาทดวงดีนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยได้เลยเงิน5บาทนะคะแต่บางการ์ดเนี่ยก็จะเขียนว่าลบเงิน5บาทเขาก็เริ่มตุ้มตุ้มต่อมต่อมและใจเริ่มไม่ดีโดนหัก5บาทตรงนี้ค่ะเขาก็จะได้ความตื่นเต้นเกิดความกระตุ้นอยากเล่นมากยิ่งขึ้นต่อมานะคะเราสายอุปกรณ์อยู่แล้วมันจะมีการ์ดเดียวไม่ได้ ต่อมาเราก็จะเป็นการ์ดแต่งได้ไหมนะคะ แต่งได้ไหมถ้าเธอแน่จริงนะคะ อยู่ในช่องแต่งได้ไหม อันนี้จะเป็นในรูปแบบของคำปวิสัญชนีและไม่ปวิสัญชนีนะคะ เราจะแทรกในตัวนี้เข้าไปให้เขาด้วย เมื่อเขาได้การ์ดนี้นะคะ เขาก็จะเจอคำนะคะ อย่างคำนี้คำว่าประตู ถ้าเขาอ่านได้เขาจะได้บวกคะแนน ถ้าเขาอ่านไม่ได้เขาก็จะโดนลบคะแนนค่ะ โดยเป็นการแต่งประโยค โดยที่ในประโยคที่เขาแต่งเนี่ยค่ะ จะต้องมีคำนี้อยู่ในประโยคด้วยนะคะ เป็นการฝึกในเรื่องของการแต่งประโยค นอกจากเขาจะได้คำศัพท์แล้วเนี่ย เขาจะต้องได้ในเรื่องของการแต่งประโยคด้วย ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของ CMC ตัวนี้ครูฟ้องยินดีนำเสนอมาก เพราะว่านักเรียนชอบมากเลยนะคะ เห็น CMC ไม่ได้จะต้องเป็นเขย่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะให้ CMC เขานะคะ CMC ตัวนี้ใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่เขาเดิน1รอบกระดานตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว1รอบ เมื่อเขย่าออกมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นประโยค ประโยคในที่นี้จะเป็นประโยคที่ครูฟ้องแต่งไว้แล้วนะคะ โดยที่นำคำจากการ์ดนะคะที่เขาอ่านกันปกติเนี่ยมาใส่ในรูปแบบของประโยคแล้ว จากอันนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการอ่าน จากอ่านคำสั้นๆ เริ่มอ่านเป็นประโยคแล้วนะคะ เขาก็จะอ่าน ถ้าเขาอ่านได้เขาจะได้คะแนนบวก จะมีทั้งบวก15และบวก20นะคะ ถ้าเขาอ่านได้เขาจะได้คะแนนบวกตรงนี้ แต่ถ้าเขาอ่านไม่ได้เขาจะไม่มีการติดลบใดๆ เพราะตรงนี้ค่ะเป็นการกระตุ้นเขา ต่อมานะคะ จะเป็นในรูปแบบของกลไกเกม ครูฟ้องก็จะให้เขาเนี่ยค่ะ เขียนก่อนเลยคำศัพท์พื้นฐาน โดยที่เขายังไม่ได้ใช้บอร์ดเกมนะคะ เขียนคำศัพท์เลยโดยที่คุณครูเลือกมา10คำ มาเช็คดูซิเขาเขียนถูกกี่คำ เขาอ่านได้กี่คำ จากนั้นเนี่ยเราลองเล่นบอร์ดเกม แต่คำที่เราเล่นบอร์ดเกมเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการค้าคำไป เราก็มาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเขาเนี่ยก่อนเล่นเกมกับหลังเล่นเกม เขามีการพัฒนาไปกี่คำนะคะ มีการพัฒนาไปไหม อันนี้จะเป็นในเรื่องของที่ครูฟ้องคิดขึ้นมานะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการปรับใช้ในเนื้อหากับตัวชี้วัดอื่นๆ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ครูฟองคิดขึ้นมาเน้นในเรื่องของการอ่าน การอ่านขาดไม่ได้เลย จะต้องควบคู่กับการเขียน อ่านแล้วต้องมีเขียนค่ะ ในเมื่อเราอ่านได้ เขียนเราก็ต้องได้ด้วยสินะคะ ครูฟองก็เลยมีการปรับใช้ในเรื่องของการเขียน เมื่อจบเกมนะคะ เขาจะเขียนคำศัพท์ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการอ่านประโยคก็คือ CMC ของเรานั่นเองนะคะ จะมีความยากง่าย2ระดับ ระดับแรกก็คือไม่ได้เป็นประโยคยาวมาก ก็จะบวก 15 คะแนนนะคะ พร้อมคำศัพท์ที่ไม่ได้ยากมาก ก็จะ 15 คะแนนที่อยู่ในประโยคนี้ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น 20 คะแนนนะคะ ก็จะเป็นระดับที่ยากขึ้นมาหน่อย ประโยคยาวหน่อย มีส่วนขยายเพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการแต่งประโยคคำปวิสัญชนีและไม่ปวิสัญชนีนะคะ ตรงนี้ครูฟ้องต้องการที่จะสอดแทรกให้เขาเข้าใจว่าปวิสัญชนีมีสระอะนะคะ ไม่ปวิสัญชนีไม่มีสระอะ เพื่อให้เขาได้ซึมซับในเรื่องของหัวข้อนี้เข้าไปด้วย อาจจะยังไม่ได้เรียนอะไรมากมาย แต่อย่างน้อยก็ผ่านหน้าผ่านตาเขามาแล้วนะคะ เขาก็จะได้เข้าใจในส่วนนี้ด้วย ต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของช่วงเวลาเล่น อย่างที่คุณครูหลายๆท่านฟังใน part แรกไปแล้วเนาะ ว่าช่วงเวลาเล่นเนี่ยเรามีการยืดหยุ่นให้กับนักเรียนนะคะ เพราะนักเรียนในห้องเรียนของเราทุกโรงเรียนเลยนะคะ เขาจะมีนักเรียนเก่ง นักเรียนกลาง นักเรียนอ่อน ดังนั้นเนี่ยระยะเวลานะคะ คุณครูอยากจะบอกว่าให้คุณครูแต่ละท่านที่นำไปปรับใช้เนี่ยค่ะ สามารถยืดหยุ่นกับนักเรียนได้ เด็กของเราอะค่ะ เขาไม่ได้มีความสามารถเท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถหยิบยื่นให้เขาได้ในเรื่องการยืดหยุ่นในเรื่องของเวลาต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ของนักเรียนภายในเกม นักเรียนของเราอะค่ะ มีทั้งเด็กเก่ง เด็กกลาง เด็กอ่อน ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์มันคือการช่วยเหลือกัน อีกอย่างหนึ่งเด็กในห้องอะค่ะ เขาจะมีเพื่อนสนิทเป็นของตัวเอง แต่เมื่อมีการเล่นเกมแล้ว เกมมันคือตัวกลางที่ทำให้เด็กนักเรียนของเราเนี่ยค่ะ มีการเปิดใจกว้างขึ้น มีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น อย่างบางครั้งเขาก็จะเล่นแค่กลุ่มของเขา ไม่ได้มาเล่นกับเด็กคนอื่นในห้อง แต่เกมเนี่ยค่ะ เป็นตัวกลางที่ทำให้เขาเนี่ยได้เจอเพื่อนที่มากขึ้น บางครั้งอยู่ห้องเดียวกันนะคะ เราสามารถนับคำได้เลยกับเด็กที่เขาคุยกัน เขาก็จะคุยกับคนที่เขาสนิท แต่คนที่เขาไม่สนิทเนี่ย เขาก็ไม่เล่นไม่คุยนะคะ ดังนั้นเกมตรงเนี้ยมันคือส่วนกลางที่ทำให้เขาต้องคุยกันมากขึ้น เมื่อเราคุยกันในเกมมากขึ้น นอกห้องเรียนเขาก็จะคุยกันมากขึ้น บางครั้งมันอาจจะทำให้เขาสนิทกันไปเลยก็ได้นะคะต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการวัดประเมินผล การวัดประเมินผลนะคะครูฟ้องจะเป็นในเรื่องของความรู้หรือการวัด K นั่นเองนะคะ จะเป็นคำศัพท์พื้นฐานจากคลังคำศัพท์ 1,210 คำนะคะ โดยแบ่งจากความยากง่าย ถ้าง่ายเราก็จะให้เขา 5 คะแนน ยากเราก็จะให้เขา 10 คะแนน เราก็มาดูกันว่าเลเวลในการอ่านเนี่ยนักเรียนเขามีความสามารถในการอ่านขนาดไหนนะคะ เราก็จะมีการเก็บวัดตรงนี้ไปด้วย ว่าการวัดเนี่ยเขาเขียนลงไปแล้วอ่านแล้วเขาได้กี่คำนะคะ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการอ่านออกเสียงหรือการวัด P นั่นเองนะคะ ทักษะการอ่านทักษะการเขียนจากการที่เขาเล่นบอร์ดเกมแล้วเนี่ยเขาเพิ่มทักษะตรงนี้มากขึ้นไหม อาจจะวัดในเรื่องของการเขียนตามคำบอก เขาเขียนได้กี่คำ และที่เขาเขียนเนี่ยเขาอ่านกับเราได้กี่คำนะคะ ก่อนกลับบ้านก็ได้ เราสามารถให้เขาอ่านทุกวันทุกวันตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการเพิ่มความรู้ในวงกว้างของเขามากขึ้น ต่อมานะคะ จะเป็นการวัด K ในเรื่องของการใฝ่เรียนรู้ วันนี้ฉันเล่นเกมไม่ชนะ แต่วันต่อไปไม่ใช่ว่าฉันจะไม่ชนะเหมือนเดิม มันจะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เขากลับบ้านไปก่อนอื่นเลยทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จที่ฉันจดลงไปในสมุดเนี่ยเอามาอ่าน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 ครั้งต่อไปต้องสู้เพื่อนได้ อันนี้ค่ะเป็นการฝึกฝนเป็นการใฝ่เรียนรู้ของเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นของครูฟ้องค่ะในเรื่องของรายวิชาภาษาไทย
มีการแบ่งน้ำหนักการใช้กิจกรรมเหล่านี้ยังไงอะค่ะ
ค่ะกิจกรรมเหล่านี้นะคะครูฟ้องก็จะสอนตามบทเรียนตามปกติเลยแต่ว่าบอร์ดเกมเนี่ยค่ะครูฟ้องต้องชี้แจงก่อนว่าเราใช้ในเรื่องของการมาปรับใช้กับการสอนเราไม่ได้ใช้ที่จะมาเต็มรูปแบบเราก็สอนปกติแต่เด็กนักเรียนบางคนค่ะเขาเสร็จทุกอย่างแล้วเขาก็จะแบบนั่งรอเพื่อนบางครั้งเขาก็เหงาเขาก็จะเอาตรงนี้ค่ะมาเล่นรออย่างถ้ามีการปรับใช้ครูฟ้องก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะคะแต่เราก็จะเอาตรงนี้มาใช้อย่างช่วงกลางวันนักเรียนกินข้าวเสร็จแล้วเขาจะมีช่วงเนี้ยที่เขาจะต้องว่างก็นำตรงนี้ค่ะมา
อืม
ใช้เพื่อไม่ให้เสียเวลาในตอนกลางวันใช่เพราะโรงเรียนเราไม่ได้มีการให้ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ให้ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้มากที่สุดคือบอร์ดเกมเขาจะต้องนำบอร์ดเกมมาเล่นในช่วงกลางวันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากกับตรงนี้มากกว่า
แสดงว่าเด็กเอามาเล่นในช่วงเวลาที่เขาว่างใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นในช่วงเวลาที่จัดการเรียนการสอนด้วยซึ่งมีแผนประกอบอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมคะดาวเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
สน.อยากเสริมเรื่องการวัดผลได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากเลยค่ะสน
อยากให้คุณครูหลายๆท่านนะคะที่ทำบอร์ดเกมแล้วยังไม่รู้ว่าทำไมต้องวัดจำเป็นด้วยหรอบอร์ดเกมมันเป็นแค่สื่อหนึ่งไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้แต่ถ้าอย่างที่คุณครูทั้งสองท่านนำเสนอมาค่ะบอร์ดเกมมันเป็นสื่อแต่สามารถมาใช้ในห้องเรียนแล้วก็วัดและประเมินผลไปในตัวได้ในระหว่างการเล่นเกมซึ่งตอนนี้ค่ะในเรื่องของหลักการวัดและประเมินผลนะมันจะมีตัวชี้วัดระหว่างทางตัวชี้วัดปลายทางที่เยอะมากทำอย่างไรฉันถึงจะต้องตัวชี้วัดเยอะแยะ700กว่าตัวจะต้องวัดทั้งหมดไหมแล้วจะต้องวัดแบบพัฒนาเด็กอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำไมถึงต้องมีการวัดและประเมินผลในการเล่นเกมนะคะต้องการให้รู้ว่าพฤติกรรมเด็กก่อนเล่นเกมกับหลังเล่นเกมเป็นยังไงสังเกตครูฟ้องเมื่อกี้ค่ะเขาจะมีการวัดเด็กเขียนคำศัพท์เด็กก่อนเล่นเกมแล้วพอมาเล่นเกมแล้วอะเปลี่ยนไปอย่างไรมันดีขึ้นหรือแย่ลงไหมอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราทราบนั่นเองนะคะแล้วก็เราจะดูรู้พัฒนาการของผู้เรียนได้ตรงจุดเช่นเด็กคนนี้พัฒนาแล้วยังไม่ได้ยังไม่ดีขึ้นยังไงเราจะได้ย้ำแล้วก็ซ้ำแล้วก็ทวนเด็กคนนี้ได้ไปอีกนะคะรวมไปถึงพัฒนาระบบเกมของตัวเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นถ้าคุณครูฟ้องกับคุณครูติมไม่ได้วัดผลไม่รู้แน่ว่าเกมเราดีหรือไม่ดีอย่างไรใช่ไหมคะอย่างน้อยการวัดอ่ะมันมีหลากหลายมากเลยแล้วก็ทำไมต้องวัดมันอาจจะเป็นอีกสาเหตุหลายๆอย่างที่เราอยากจะรู้ระหว่างการเล่นเกมก็ได้นะคะอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมจึงต้องวัดและประเมินผลในการเล่นเกมนะคะอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ว่าเด็กอ่ะก็มองไปอีกแบบนึงครูซึ่งทำเกมมาหรือทำแผนการสอนมาก็เป็นอีกแบบนึงทำอย่างไรเราจะมาปรับระหว่างครูกับเด็กค่ะเด็กที่ชอบเล่นสนุกอย่างเดียวเล่นเกมได้จับอุปกรณ์ชอบแต่ครูก็อยากได้ความรู้ด้วยอยากให้เด็กได้รู้ได้เน้นทักษะได้อะไรด้วยเราเอามาผสานกันค่ะเป็น Play and Learn ซะเราก็หยิบการวัดและประเมินผลมาใช้ในระหว่างการเล่นเกมซึ่งการวัดและประเมินผลนะมันมีหลักการง่ายๆเลยคือตัว OLE ค่ะ OLE กับการวัดและประเมินผลโดยใช้บอร์ดเกมก็คือเป็นพื้นฐานไม่ได้วัดอะไรแตกต่างจากแผนการสอนที่คุณครูจะต้องทำเลยนะคะเป็นหลักการง่ายๆวัตถุประสงค์ตั้งมายังไงเราสอนโดยใช้เกมเน้น Active Learning แน่นอนอยู่แล้วเราก็มีการออกแบบกิจกรรมมีกิจกรรมที่ปฏิบัติมีกลไกของเกมมีสิ่งที่ต้องการให้เกิดการเรียนรู้ในเกมแล้วหลังจากนั้นเราก็มาวัดได้ K ได้ P ได้ A อย่างที่คุณครูได้นำเสนอไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วในระหว่างการวัดอะค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องวัดตอนจบเล่นเกมจบนะคุณครูอาจจะวัดระหว่างก่อนการเล่นก่อนหรือระหว่างการเล่นแล้วก็วัดหลังการเล่นอย่างเงี้ยก็ได้มีหลายช่วงที่คุณครูอยากจะเลือกวัดในการเล่นเกมได้นะคะก็จะมีสรุปแล้วกันนะคะเป็นกระบวนการสอนด้วยเกมสู่การวัดและประเมินผลน่ะจะไม่มีเทคนิคไม่มีกระบวนการอื่นเลยคือสอนปกติขั้นนำขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปนะคะเพิ่มไปอีกนิดนึงมีขั้นสิ้นสุดการสอนนะการสอนโดยใช้บอร์ดเกมนะคะคือลักษณะการประเมินในระหว่างขั้นนำขั้นสอนสรุปเนี่ยจะเป็นลักษณะ formative ก็คือประเมินเพื่อพัฒนาใช่ไหมคะวัดผลเพื่อพัฒนาวัดไปเรื่อยๆเราอยากรู้ว่าเด็กไม่ได้ตรงไหนเราก็พัฒนาให้ตรงจุดกับเด็กวิธีการก็คือสังเกตหรือแบบสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็คือเราไปสอบถามหรือเรามีแบบไปถามเด็กว่าเล่นเกมเป็นยังไงนำไปสู่จุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ยังไงอย่างนี้ก็ได้หรือจะสอบถามปากเปล่าเป็นไงลูกชอบไหมมีอะไรที่ต้องปรับหรือว่าหนูรู้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะเกิดจากการถามของคุณครูก็ได้รวมไปถึงจะทำ AR หลังเรียนนะคะมาพูดคุยกันมาสอบถามมาพูดคุยมาสรุปบทเรียนร่วมกันกับเด็กอันนี้ก็สามารถเป็น formative ได้ส่วนจะวัดแบบเก็บคะแนนจริงๆนะคะเป็น summative นะคะวัดอาจจะมีแบบทดสอบก็ได้แบบทดสอบในที่นี้อาจจะแบบง่ายๆและสังเกตเมื่อกี้ครูฟ้องมีอะไรคะมีการวัดโดยใช้ให้อ่านให้สรุปก็สามารถทำได้ซึ่งไม่จำเป็นว่า summative จะต้องวัดแบบโดยใช้แบบทดสอบนะคะใช้แบบวัดแบบประเมินที่เป็น checklist ถูกผิดรู้ไม่รู้อย่างนี้ก็สามารถวัดได้ในเรื่องของการออกแบบการวัดนะคะก็จะเป็นยกตัวอย่างนะคะตามแนวคิดของกาเย่และบิกละกันนะคะที่ว่าเราจะเล่นเกมยังไงเอกสารตัวนี้ค่ะสามารถนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในกรณีที่คุณครูทำเกมแล้วอยากจะวัดลงสู่แผนนะคะอย่างเช่นต้องการให้รู้พฤติกรรมการเรียนรู้ว่าเด็กจำแนกได้เนี่ยเป็น K ด้านทักษะทางปัญญาใช่ไหมคะก็สามารถจำแนกได้ตารางนี้จะบอกให้เห็นเลยว่าคุณครูจะใช้อะไรมาวัดในเกมของตัวเองที่กำลังผลิตขึ้นถ้ายังมาไม่ถูกทางนะคะสามารถนำตัวนี้ไปดูได้ให้ดูช่องที่4ช่องหลังในการสร้างเกมของเราว่าเราจะวัดอะไรในช่องแรกนะคะมันก็จะรู้เลยว่าเกมเราอ่ะจะต้องวัดอะไรปัญหาของการเล่นเกมและการประเมินการสอนด้วยเกมที่คนส่วนมากวัดไม่ได้ครูหลายๆท่านที่เราผ่านการทำ PLC มาแล้วเนี่ยแล้วบอกวัดไม่ได้อันนี้ตัวแรกนะคะตัว Alpha Player นะคะเป็นลักษณะที่เป็นผู้นำเกมอะค่ะเด็กในกลุ่มอะจะเป็นผู้นำเลยจะพาเพื่อนๆเดินเธอเดินตรงนี้สิเธอต้องหมุนได้เลขนั้นเธอต้องทำแบบนี้ถึงจะผ่านเกมนี้ได้อย่างเงี้ยนะคะถ้าเจอเด็กเหล่านี้ค่ะเราต้องใช้ลักษณะของ cooperation ก็คือความร่วมมือในระหว่างการเล่นเกมเพื่อป้องกัน Alpha Player ถึงจะวัดได้นะไม่อย่างนั้นนะคะคนที่เก่งอ่ะเขาจะ เล่นนำคนที่อ่อนอยู่เสมอ อย่างเมื่อกี้คุณครูทั้งสองท่านบอกว่าจะคะเด็กเก่งเด็กกลางเด็กอ่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ถ้าเด็กเราปล่อยให้เด็กเก่งอะนำอยู่อย่างเดียวอะก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเกมที่มีลักษณะความร่วมมือ เด็กมีส่วนร่วม เด็กอ่อนจะต้องได้ทำแบบนี้นะ เด็กเก่งจะมีส่วนร่วมทำยังไง เด็กทุกคนจะถูกวัดได้แบบเดียวกันนะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นปัญหาของการวัดกับการเล่นเกมนะ เจอเด็กไม่อยากเล่น ก็แปลว่าการวัดและประเมินผลเป็นยังไงคะ ก็คือเกมของคุณครูไม่น่าเล่น เด็กเลยไม่เล่น เราทำให้วัดผลไม่ได้ ประเมินไม่ได้ เราก็ทำเกมปรับระบบกลไกของเกมมาซะ อันนี้คือลักษณะของการเราเล่นเกมแล้วทำไมเด็กไม่เกิดให้มาปรับตรงนี้นะคะสำหรับเจอเด็กที่เล่นไปเฉยๆครูอะไรมาให้เล่นก็เล่นไปเถอะเล่นเล่นไปเราวัดได้ไหมคะวัดได้แต่มันไม่เป็นจริงอะค่ะ มันเป็น error score ที่เอ้ยมันเป็นความรู้ของเด็กจริงไหมหรือโดนบังคับให้เล่น เราทำแบบฝึกหรือเราทำอะไรก็ตามข้อสอบอะที่บังคับให้เด็กทำอะมันจะเกิด error score ที่มันไม่เป็นจริงนะ อันนี้เราก็สามารถปรับโดยนำสถานการณ์มาให้น่าสนใจให้เขาได้เกิดความคิดมากขึ้น ตัวนี้จะสามารถวัดได้ และสุดท้ายไม่ AAR ก็หมายความว่าไม่สะท้อนหลังการเล่นเกม ถ้าคุณครูเล่นเล่นแล้วเอาจบรีบไปเรียนต่อวิชาอื่น หรือรีบเก็บกลับบ้านอย่างเงี้ยไม่มีการ AAR ก็จะไม่สามารถประเมินเพื่อพัฒนาได้ อยากจะให้คุณครูหลาย ๆ ท่านที่นำเกมไปใช้ในห้องเรียนแล้วไม่ AAR นะคะ ต้อง AAR เพราะจะได้รู้และจะได้สรุปบทเรียนทุกครั้งว่าเด็กได้อะไร เรียนรู้อะไรและเขาชอบอะไรเขาอยากอะไร ในชั่วโมงต่อไปเชื่อว่าเขาจะอยากมาเรียนในวิชาของเรา ไม่ว่าจะยากหรือเขาไม่อยากเรียนแค่ไหน เชื่อว่าเขาจะอยากเรียนในวิชาของเราค่ะครูดาว
บอร์ดเกมสามารถสร้างขอบเขตการเรียนรู้ได้มากกว่าที่เราคิดค่ะ นอกจากจะพัฒนาผู้เรียนแล้วยังสามารถพัฒนาคุณครูได้อีกด้วย ดาวเชื่อว่าบอร์ดเกมจะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้คุณครูของเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้สะดวกสบาย แล้วก็ทันท่วงทีได้มากยิ่งขึ้น พร้อมกับการเรียนรู้ที่รวดเร็วและเข้มแข็ง ใน EP ถัดไปนะคะ รายการครูสอนครูของเราจะมาพร้อมกับนวัตกรรมที่น่าสนใจอะไรนั้น ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามรับชม EP ถัดไปได้ทางแพลตฟอร์ม I AM KRU สังคมสร้างสรรค์ของคนสอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ